สหรัฐก็ประกาศครับว่าจะพยายามผลักดันให้เกิดเขตการค้าเสรีใหม่ที่เรียกว่า ที พี พี Trans-Pacific Partnership หุ้นส่วน ของประเทศที่อยู่ในแปซิฟิก ที พี พี ที่โอบามาผลักดันเนี่ยต้องการให้เป็นเขตการค้าเสรีที่ไม่มีการเก็บภาษีมีการลงทุนอย่าง กว้างขวาง ค้าขายกันโดยไม่มีเขตแดนอีกต่อไป โอบามาบอกว่าตอนนี้ ยัง ต้องลงรายละเอียดกันอยู่แต่ว่าเชื่อว่าปีหน้าคงจะเขียนกติกาเสร็จไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าเก้าประเทศที่ว่าเนี่ยหลายประเทศก็เป็นประเทศเล็กๆเศรษฐกิจไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่สามารถจะกระตุ้นให้เกิดพลังใหญ่โตได้เพราะว่าจีน บอกว่ายังต้องศึกษาอยู่จีนไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ ญี่ปุ่นก็บอกว่ามีหลายประเด็นที่ละเอียดอ่อนเกินไปที่จะรับได้ ฉะนั้นโอบามาจึงคล้ายๆกับ สกัดจีนไว้ก่อน ตั้งให้มันเสร็จก่อนเขียนกติกาเสร็จก่อนชวนจีนเข้ามาตอนนั้นจีนจะได้ไม่ เกเรหรือว่าไม่คัดค้านต่อต้านแต่จีนก็ออกมาบอกครับว่ามันไม่ใช่ง่ายอย่างที่โอบามาคิดหรอกเพราะว่าการจะประกาศตั้งเขตการค้าเสรีที่เศรษฐกิจแต่ละชาติเนี่ยมีความแตกต่างห่างเหินกันมากมายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอบามาบอกว่าแต่ว่าต้องทำเพราะว่านี่แหละจะเป็นการกระตุ้นให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยสามารถฟื้นอย่างเป็นจริงเป็นจังได้เมื่อยุโรปตอนนี้ย่ำแย่ด้วยหนี้สินรุงรังกรีซอิตาลีที่เจอกับปัญหาเกือบจะเจ๊งเนี่ยต้องหันมาทางเอเชียแปซิฟิก เก้าประเทศที่ว่านี้ อเมริกาแน่นอนเป็นตัวตั้งตัวตีนอกนั้นก็มีออสเตรเลีย มาเลเซียเวียดนามเปรูชิลีนิวซีแลนด์บรูไนและสิงคโปร์สังเกตนะครับว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามอยู่ใน ชุดเก้าคนแรกแล้วนะครับไทยเราไม่ได้รับการเอ่ยขานถึงแม้ว่าคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกที่ไปร่วมประชุมเอเปกจะบอกว่า เจอกับโอบามาและโอบามาก็ชักชวนว่ามาร่วมตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้รายละเอียดครับว่าอะไรเป็นอย่างไร โอบามายอมรับนะครับว่าถ้าหาก สามารถที่จะผลักดันให้ ที พี พี ผ่านเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปหาเสียง เพราะโอบามาเนี่ยจะสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สอง เขาเชื่อครับว่าถ้าเขาไปคุยได้ในการหาเสียงเนี่ยว่าเขาสามารถชักชวนประเทศแปซิฟิก และเอเชียเนี่ยมาตั้งกลุ่มการค้าเสรีก็จะสามารถ ส่งออกของอเมริกาจะดีขึ้นถ้าส่งออกอเมริกาดีขึ้นก็แปลว่าจะสร้างงานอเมริกาได้แต่ว่าถ้าการหาเสียงทำให้ประเทศเอเชียอื่นๆได้ประโยชน์ด้วยก็ ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าจีน ไม่อยู่ในเกมนี้แล้วก็ คงยากเพราะว่าประเทศอื่นๆก็หันมามองว่าต้องการมีการถ่วงดุลระหว่างสหรัฐกับ จีนและที่ญี่ปุ่นก็อยู่กลางๆครับเป็นอย่างไรนั้นอีกพรุ่งนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับว่าญี่ปุ่นกับอเมริกามีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างเขตการค้าเสรีที่เรียก ที พี พี นี้ตรงไหนอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้ไทยเราจะต้องให้ชัดเจนก่อนครับว่าที่โอบามามาชวนนั้นเนี่ยเนื้อเนื้อมันเป็นอย่างไรไทยจะได้เปรียบเสียเปรียบอะไรอย่างไรต้องมา